วันนี้เรามา ถอดระบบหรือระบบเดิมนะครับ เพราะว่าระบบเดิมเนี่ยมันเป็น เซิร์ฟเวอร์ที่ไม่ได้ใช้แล้ว นะครับ แล้วก็ จะต้องถอดแล้วไปติดตั้งด้านหลัง ด้านหลังโน้น นะครับ การถอดนี่เป็นเรื่องยากเลยนะ ต้องเป็นทีมงานที่เก่ง นะครับ ทีมผมเก่งนะ เขา วางแผนดีมาก อันนี้ก็คือถอดเสร็จเรียบร้อย ถอดเสร็จเรียบร้อย ด้านล่างจะติดตั้ง storage ก็มี storage ด้านบน นะทีมงานกำลัง config network เตรียม สภาพด้านหลังครับ ไม่ธรรมดา ให้ดูเป็น วิทยาทานครับ